สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีนะ มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาตินะคะ หายไปหลายวันมากเลยนะคะ วันนี้วันอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ เรื่อง การท้องผูกนะคะ เพราะเนื่องจากว่าวันน่ะมีปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะทุกคน วันน่ะไม่ถ่ายมาแบบหลายวันมากมายนะคะ และทีนี้เมื่อ เมื่อวานเมื่อเมื่อวานคือแบบอาการเราไม่ดีแน่อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้ววันน่ะเป็นคนถ่ายแข็งนะคะ แล้วทีนี้ คุณสามีก็เลย เอ่อไปซื้อยามาให้เรานะคะ แล้วก็ที่แบบ คือมันหนักถึงขนาดว่าวันต้องใช้วิธีสวนแล้วอะ ก็เลยต้องทำนะคะ ในทีนี้พอใช้ยาไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็คุณสามีก็เลยอ้าโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวลองใช้ยากินด้วย ก็ปรากฏว่าใช้ยากินด้วย แต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ตั้งแต่ บ่าย เพราะวันนั้นเริ่มเริ่มเริ่มสวนตั้งแต่ช่วงบ่าย จนถึงเย็นๆ ก็ยังแบบอาการไม่ดีขึ้นนะคะ อาการก็ยังไม่ดีขึ้น รอบที่คุณสามีไปซื้อยามาให้ คุณสามีก็ซื้อสตรอเบอรี่มาให้ทาน ซื้อลูกพรุนนะคะ มาให้วันทานนะคะ เพื่อจะ ช่วยให้แบบ ระบบของเราดีขึ้น ปรากฏว่ามันก็ยังไม่ไม่ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น จนพอถึงช่วงค่ำๆ พอถึงช่วงค่ำๆวันก็แบบว่ามันปวดท้องมากอะค่ะ มันปวดท้อง มันปวดท้องเหมือนปวดท้องบิดเลยนะคะเพื่อนๆ ปวดท้องเหมือนปวดท้องบิดเลยแล้วแบบ มันไม่ไหวจริงๆ มันไม่ไหวจริงๆ แบบช่วงท้อง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยววันจะให้ดู นี่นะคะ ช่วงท้องมันช่วงเนี้ย ตรงเนี้ยแบบมันก็แข็งมาก มันก็แบบว่า อาการไม่ดีเลยนะคะ ลองกดแล้วแบบว่าก็ก็ไม่ดี ไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอลูบนวดท้องนวดอะไรก็แบบไม่ดีขึ้น มันก็เหมือนคล้ายๆมันปวดท้องบิดนะคะเพื่อนๆ มันมีขึ้นมีลงนู่นนี่นั่น แล้วแบบเวลาพอเข้าห้องน้ำมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย พอเข้าห้องน้ำมันก็ไม่ถ่าย ไม่ไม่อะไรเลยนะคะ ไม่ไม่มีอาการอะไรเลย แล้ววันน่ะไม่อยากเบ่งมาก เพราะถ้าเบ่งมากเราก็กลัวว่าเราอ่ะจะเป็นริดสีดวงนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะไม่ทำ ไม่อยากทำนะคะ ก็เลยว่าโอเครอต่อไปเรื่อยๆ จน จนเกือบถึงตีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เกือบถึงตีหนึ่ง วันอะอ้วก วันอ้วกวันอะไรแบบเยอะแยะมากมายแบบแล้วแบบว่าตัวเย็นมากอะไรเงี้ย ทางคุณสามีก็กลัว ว่าเราอ่ะจะช็อกอะไรเงี้ยค่ะ แกก็เลยโทรหา ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าอนามัยแหละ แกก็โทรหา แล้วทีนี้หมอก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นมาหาเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยไป ไปแล้วทีนี้แบบตอนแรกหมอก็ขอตรวจเลือด ขอตรวจเลือด ขอตรวจฉี่ แต่ปรากฏว่าวันนั้นก็ฉี่ไม่ได้ ก็ตรวจไม่ได้นะคะ ก็วัดความดันหัวใจ วัดนู่นนี่นั่น ทุกอย่างก็โอเค ระหว่างนั้นก็ปวดท้องนี่แหละค่ะ ปวดขึ้นปวดลงวนไปมานี่แหละค่ะ ก็เลยรอหมออยู่สักพัก ปรากฏว่าคุณหมอผู้ชายก็โอเค เชิญเขาเราไป เชิญเราเข้าไปในห้อง คุณสามีก็ตามไปด้วย เพราะคุณสามีบอกว่าฉันจะได้ไปเป็นล่ามให้เขานะคะ ก็เลยเข้ามา ก็เลยคุยกัน ก็เลยอธิบายว่าเราใช้ยาอะไรมาบ้าง นู่นนี่นั่น อะไรประมาณนี้ค่ะ คุณหมอก็เลยบอกโอเค ถ้างั้นฉันขอกดท้อง คุณหมอก็กดท้องนะคะ แต่วันบอกก่อนว่าวันน่ะเคยมีผ่า ไอ้นี่ไปครั้งหนึ่งนะคะ ผ่าไส้ติ่งไปครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเขาก็ เขา เขาก็คิดว่า เอ๊ะ เราจะปวดท้องไส้ติ่งหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่ามันไม่ใช่นะคะ พอกดท้องด้าน ด้านซ้ายอะค่ะ มันแข็ง ด้านขวาไม่มีปัญหา นู่นนี่นั่น และทีนี้ คุณหมอก็โอเค ถามอาการไปเรื่อยๆ ระหว่างนั้นวันก็นั่นแหละค่ะ ยังปวดท้องขึ้นๆลงๆ นู่นนี่นั่น คุณหมอก็เลยโทรไปถามหมอที่โรงพยาบาล แต่นี้พอคุยกับหมอที่โรงพยาบาลเสร็จ เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะขอสวนนะคะ เขาจะขอใช้วิธีของหมอเพื่อเช็คว่า เออ แล้วมันเกิดจากอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็โอเค เขาก็ขอ พออันนี้เสร็จปุ๊บ พอตรวจเสร็จปุ๊บ หมอสวนให้เสร็จแล้ว ปรากฏว่า หมอก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าของเราอะ ช่องทวารเราอะแคบ ช่องทวารเราอะไม่กว้างมากพออะไรประมาณนี้ค่ะ หมอก็เลยว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นต้องใช้ยา ในนี้ปรากฏว่าก็ใช้ แต่ใช้ยา ใช้ยาอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ยี่ห้อที่ วันไปซื้อกันมานะคะ ก็ใช้อีกยี่ห้อหนึ่ง หมอก็เลยบอกโอเค ถ้าอย่างนั้นกลับบ้านเราก็ไปลุงอะต้องช่วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ลุงก็จะช่วยสวนให้อะไรประมาณนี้ แล้วปรากฏว่าพอกลับบ้านมาก็นั่นแหละค่ะ ลุงก็วันก็มานอนตะแคงแล้วก็ให้ลุงช่วยสวน พอลุงสวนให้ ก็คือขวด วันไม่ได้เก็บ วันไม่ได้เก็บขวดไว้นะคะ ก็คือสะ คอมันจะยาวมานิดนึง ก็คือสวนไปสุด ไปให้สุดเลย แล้วก็บีบยาเข้าไปอะไรประมาณนี้ค่ะ แป๊บเดียวเองนะคะ บีบยาให้แป๊บเดียวเอง ไม่ ไม่นาน แต่พอบีบยาไปแล้ววันต้องนอนนิ่งๆนะคะ คือให้ยามันทำงาน ก่อนนะคะ ระหว่างนั้นมันก็ปวดท้องวนไปค่ะ ก็ยังปวดท้องวนไป ก็พอสักพักไม่ถึงห้านาทีหรอกค่ะ วันน่ะก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ พอวันลุกไปเข้าห้องน้ำก็เท่านั้นแหละค่ะ ชุดใหญ่แบบว่า โอ้โห แบบว่า ออก สุดๆ ออกเยอะมาก แบบว่าออกเยอะจริงๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ นั่นแหละค่ะ วันก็อยู่อย่างนั้นจนถึงวันกลับมาจากจนถึงตีสองกว่า ตีสองกับตีสาม วันก็ ไปถ่ายห้องน้ำ ล้างห้องน้ำที่เราไปอ้วกทิ้งไว้ในอ่างล้างมือนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะเกือบตีสามแล้วค่ะ เกือบตีสามต้องได้เข้าไปนอน คุณสามีก็บอกโอเคเข้าไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวเพื่อเพื่อดูอาการไปเรื่อยๆ เพราะตอนนั้นน่ะพอวันได้ยาจากที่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  อนามัยมาแล้ว ถ่ายออกมาแล้วหนึ่งรอบ มันก็ยังไม่ไม่ไม่ดีขึ้นก็ยังมีปวดท้องอยู่ แต่ก็ไม่เยอะเท่าอีรอบแรกๆตอนที่ยังไม่ได้ไปหาหมอนะคะ ก็ปรากฏว่าไปมันก็เข้าไปนอน เมื่อคืนก็แบบว่ามีลุกมาถ่ายอยู่สองรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีลุกมาถ่ายมาสองรอบ แล้วก็ นอนก็โอเค แล้วก็ตื่นตอนเช้าก็เกือบสิบเอ็ดโมง เกือบสิบเอ็ดโมงก็ไปถ่ายมาอีกรอบนึง แล้วทีนี้คุณสามีก็เลยบอกวันบอกว่าต่อไปนี้แกจะคุม ปัญหาที่มันเกิดก็คือเนื่องจากวันอะทานน้ำน้อย วันดื่มน้ำน้อย แล้ววันอะเป็นคนไม่ไม่ไม่ดื่มไม่ไม่ทานผักสด มาก เท่าที่ควรทานผลไม้น้อย อ่านี่แหละค่ะคือปัญหาสามอย่างนี้นะคะที่ที่ที่ทำให้วันมีปัญหาเรื่องนี้เรื่องเรื่องเรื่องการ ถ่ายยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าอย่าเป็นอย่างวันนะคะอย่าเป็นอย่างวันถ้าเป็นอย่างวันรีบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะคะเพราะไม่งั้นมันแบบว่ามันมันมันลำบากมากเลยอะไรประมาณนี้ค่ะวันหนึ่งโชคว่าว่าโชคดีว่าเมื่อวานน่ะวันไม่ช็อกเพราะวันน่ะทั้งปวดท้องทั้งอ้วกดีว่าตัวเองอ่ะไม่ช็อกแต่แค่ตัวเย็นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณสามีก็แบบโอ๊ยกังวลมากก็เลยต้องลากวันไปที่อนามัยนะคะ นี่แหละค่ะวันก็เลยอยากแชร์ให้เพื่อนๆทราบว่าถ้าใครมีปัญหาแบบนี้เหมือนวันนะคะปรับเปลี่ยนวันก็เลยเมื่อเช้าคุณสามีก็เลยลุกขึ้นมาเหมือนประมาณว่า มาทำอาหารเช้าให้มีผักให้วันทานอ่ะวันจะต้องทานสลัดเยอะขึ้นแล้ววันจะต้องทานอาหารที่มีกากใยมากขึ้นต้องต้องพยายามค่ะแล้ววันจะต้องดื่มน้ำให้ได้เยอะขึ้นวันอ่ะเป็นคนดื่มน้ำน้อยอันนี้ยอมรับ จากใจจริงๆว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องนึงที่เป็นข้อผิดพลาดของตัวเรานะคะเราจะต้องแก้ไขเรื่องดื่มน้ำเยอะขึ้นทานผักให้เยอะขึ้นแล้วก็จะต้องทานอะไรที่มีกากใยเพื่อจะช่วยเรื่องลำไส้เพราะไม่งั้นวันจะมีปัญหาเรื่องลำไส้แน่นอนนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่วันอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทราบนะคะว่าเอ่ออันนี้มันจำเป็นมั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 นเกี่ยวข้องแล้วตอนนี้เราอายุเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะระบบเราก็จะไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้จริงๆอย่าอย่าไปโทษระบบค่ะต้องโทษตัวเราด้วยว่าวิธีการกินเราต้องไปแก้ไขวิธีการกินของเราด้วยว่าเราควรจะต้องทานผักเยอะทานอาหารทานผักเยอะขึ้น ดื่มน้ำเยอะขึ้นทานผลไม้แล้วก็ทานอะไรที่มีกากใย ให้ให้มันมากขึ้นอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะวันก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองไปให้ได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าอันนี้รอบนี้แบบว่าเป็นปัญหามากเพราะปกติอะวันอะเป็นคนถ่ายหนักมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ไม่เคยมีปัญหาขนาดนี้นะคะเมื่อวานนี้เป็นเป็นเรื่องนึงที่แบบอยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า เอ่ออันนี้จะต้องเราจะต้องแก้ไขเราจะต้องปรับปรุงนิสัยของเราเรื่องนี้ให้ได้นะคะเพราะไม่งั้นมันมีผลกับสุขภาพของเราระยะยาวแน่นอนนะคะถ้ายังไงวันนี้วันขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะมาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะวันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติวันหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้างนะคะวันนี้ขออภัยนะคะมีเสียงนู่นนี่นั่นนิดนึงเพราะเนื่องจากคุณสามีกำลังทำลูกชิ้นนะคะคุณสามีอยากลองทำลูกชิ้นให้เราได้ลองชิมกันนะคะถ้ายังไงวันขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันมาเสมอแล้วเราหวังว่าว่าเราจะเป็นกำลังใจให้ให้กันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะถ้ายังไงวันขอบคุณมากค่ะมาดามวรรณนอร์เวย์นะคะวันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติและพบกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย